เด้ต้นไม้เขาน่ะที่มันต้นนี่อย่างควากบูหู้ซื่อเราจุเจ้าคอยกัเห็นคนเขาก,กหิดปลูกกันอยู่นาะต้นอันนี้เนาะตัวน,น,นี้บมแพงสามดอนฟ้าให้ตัวนี้สามอดอนเก้าสิบแปดเห็นปะโมได้แพงไนะตัวนี้ก็สามดอนเก้าสิบแปดตัวนี้อันนี้เออตัวนี้ก็สามดอนเก้าสิบแปดตัวนี้อืมอันนี้ตัวนี้อันนี้เหละท้ามอนสเตอร์ล่า ใบบังใหญ่หบอจีเจ้าใบาบังใหญ่เลยเทียบกับมือเฮาใบามันเห็นปะมอนเตร,รา่าตัวนี้ึงราคามันเนาะ3 9มสิ 39, บเก้าเก้าสิด้ช่าะสีดอนชะนะบวกแท็กบางใหญ่กับสีิดอนไป4ี่สดอนที่บ้านเนาะคันบวกแท็กเนาะแมนบ้ยท่นสมมติอันสี่ดอนนี้แท็กสิบสเปเ็นเป็นท่าไหร เออราคามันสีสมมติเอันเซ็นไรว่าสี่สิบสักห้าสิบอ่ะโอ oh, บวกแค่เป็นห้าสิบคือเจ้าเพะว่าสิบสามเปอร์เซ็นต์ประมาณห้าสิบดอนถังนี้สิบดอนเนาะใบบางใ,ใหญ่เห็นมันงามเห็นบ่กตัวนี้ใบใหม่มันบใบเนน้อยนี่ตัวนี้กับใบใหม่มันงามงามดูเถืถ่อพวกนี้นะแต่ว,ว่าเขา,ขา,ข,าขายแบบว่า ปมันมีมันมีให้เรื่องได้เดี๋ยวนี้มันเริ่มเปิดละเปิดเมื่อนี้นี่นแหละก่อนจจัดการเลยแต่และเธอมันบบได้เปิดเห็นแล้วเดี๋ยวก็เลือกได้เอาวดูนี่เขาได้เลือกแน่ต้นไซบอร์กซากลืมเบ่าหอยฟางตนาสิบหาดอนปลายเนาะแล้วกต้นหนึ่งันมันเก็ยดอนปลายต้นเป็นแงมเป็นน้อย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 เป็นนามาืเก็ยดอนปลายตัวน,นี้มันนี่น่ะอันนี้อาไปอามาหม่ต้นทองสมุทรมาซันดอกมันสีงยงนหลายสีดอก ออกมาเั้งนั้นพี่น้องตัวนี้นะเออเดี๋ยวมาปลูกเสนีเด้ค,เนเดเนนคนมาเอาหีนดอแล้วเด้ชเจ้าอันนี้ก็มีตามาขอบึ่งขอจิปลูกะใส่แล้วคอยมาเอาหินดอขอาฟังมันบปพอขอยเลย้วแบบตืมมาปลูกเสนีอือนี่แหละโอเคบัดปลูกแล้วแล้วเ่าสิให้เบิ่งกยี่บัดหนึ่งเนาะต้นทองสมุทตัวนี้คือกันเมาถี่ซอกคอดมันมาใส่ว่างนี้มาเบิ่งให้เบิงบนน่งอันนี้ก่นอนเด้ระบบ ระบบน้ำประปาหดน้ำเขาเมื่อวานนี่ลืมเบ้าพี่น้องฟังมีต้นบักแตงต้นบักทัวน้ำลืมบ้าฟังอยู่ไหนค่อยมันห้อนแหง้งเมื่อวานนี้มาเตเวนเออมามีต้นบักแตงอยมีไหนฮนต้นบักทัวอยู่ฟ้าคุดอยู่นานตัวน,นั่นมาอันนีร้ระบบน้ำประปาเขาเขามันหดเองเลยเมาเออ แค <Okay, S 2> ไปเบือเบ้องเบื้องน,นั่นเนาะตัวนี้คือกันแต่ดทางในพุ่นต้นบักทัวทัวบมักเรือเรือห<ๆ>มักเล่นหมักอย่างเราค่อยลืมเบ้านี่พะอีตูบัวละพาน้ำข่อยหลืลืมเมื่อวานอีตูอยู่นี่บ่อีตูอันนี้น่ะอีตูค่อยลืมเมื่อวานนี่น่ะบ่เออ ส,สูงเนี่ยนี่ค่ะอุ้ยหน้ามันอีที่ข่อยบ้านี่มันสูงเนี่ยนี่พักนะโอเคแค่น,นั้นแหละพี่น้องติดตามช่องนังนางหลวงมาบางเด้อเนาะโอเคบ๊ายบายสบายดี